สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาทำชิงช้านะครับบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะครับ วัสดุก็มีเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับ มีคุณสมบัติก็คือไม่ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็ไม้พื้น สำเร็จนะครับก็ทนความชื้นเหมาะเหมาะสำหรับภูมิประเทศเมืองไทยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับ วัสดุเหล็กกล่องขนาดสามนิ้วคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ ยาวที่หกเมตรครับ เริ่มวัดและตัดตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ใช้ฉากขีดสี่สิบห้าองศาแล้วตัดครับ บริเวณที่เราจะเข้ามุม ใช้ไฟเบอร์ตัดครับ วัดเหล็กตัดขนาดเมตรหกสิบครับเพื่อจะเป็นความยาวของชิงช้า ใช้ฉากวัดขีดตัดอีกมุมหนึ่งครับแต่หันออกคนละทาง ขนาดที่กำหนดไว้คือหกสิบเซนครับกว้างยาวที่เมตรหกสิบครับ ใช้ฉากวัดที่มุมก่อนครับเพื่อจะเชื่อม จะแต้มไว้ก่อนครับยังไม่เชื่อมตาย และเชื่อมค้ำมุมโครงเหล็กไว้ พอวัดขนาดได้เรียบร้อยแล้วครับก็จะเชื่อม เก็บงานทุกจุดนะครับ จะเริ่มมาทำพนักพิงด้านหลังนะครับก็จะวัดช่องขนาดสองเซนนะครับ แล้วก็ขีดเฉียงแบ่ง ลองเช็คองศาดูว่าได้ตามขนาดที่เราต้องการไหมครับ ถ้าได้ก็แต้มไว้ก่อนครับ มาถึงโค้งด้านในของตัวชิงช้าก็จะเชื่อมเป็นเหล็กคั่นไว้นะครับ ห่างกันอยู่ที่ สี่สิบ เซน จะเชื่อมพนักพิงด้านหลังพร้อมไปด้วยครับ ต่อมาก็จะมาทำพนักพิงวางแขนนะครับ ส่วนความสูงอยู่ที่เรากำหนดได้นะครับ สูงหรือต่ำ จะเริ่มวัดตัดพนักวางแขนในแนวนอนนะครับ ก็ขีดตามที่เห็นนะครับ แล้วใช้ฉากช่วยในการขีดให้ได้รอบนะครับ ก็ต้องก๊อปเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ สองข้าง ใช้ที่วัดระดับน้ำเช็คครับ เริ่มเชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับ จะเริ่มมาทำพนักพิงด้านบนสุดนะครับ เพื่อจะปิดรูของเหล็กกล่องไม่ให้เห็น ส่วนปลายของเหล็กกล่องก็จะตัดเหมือนลักษณะลิ้นนะครับ เพื่อจะเอาไว้ปิดรูของเหล็กกล่อง ตรงส่วนลิ้นก็ต้องวัดเกินออกมาหน่อยครับ เก็บงานเชื่อมทุกจุดครับ ให้เรียบร้อย เริ่มทำโครงไว้สำหรับแขวนชิงช้า การเข้ามุมก็จะใช้ฉากขีดสี่สิบห้าเหมือนเดิมครับ กว้าง สองเมตรห้าสิบเก้า สูง สองเมตรแปดสิบห้า ส่วนเหล็กกล่องก็ขนาด หนึ่ง นิ้วคูณหนึ่ง นิ้ว อุปกรณ์ใช้สำหรับแขวนชิงช้าก็มีสเก็นกับโซ่นะครับ วัดขนาดของโซ่และความยาว เพื่อจะกำหนดความสูงและความกว้างของชิงช้า เริ่มทำตัวยูไว้สำหรับแขวนชิงช้าครับ เชื่อมรัดรอบโครงเหล็กนะครับ ถึงจะแน่นหนา ฟุกที่จะใช้ยึดกับฝาผนังและโครงเหล็กครับ จะเชื่อมโครงเหล็กค้ำที่มุมอีกทีครับ เพื่อความแข็งแรง เช็คขนาดด้านล่างให้เท่าด้านบนนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะลองไปติดตั้งดูครับว่าได้ขนาดไหม ถ้าใหญ่เกินก็สกัดปูนออกได้ครับนิดหน่อย ตัดโซ่ครับตั้งแต่ที่เราวัดขนาดไว้ทีแรก จะเริ่มตัดตัว ยู เพื่อจะเชื่อมไปติดที่เปครับ สี่มุม โดยจะเชื่อมที่วางแขนกับพนักพิงหลังครับ ทั้งหมด สี่ จุด คล้องโซ่เข้าไปด้วยเลยครับ ส่วนโครงที่จะแขวนชิงช้าก็จะเริ่มเจาะรูเพื่อฝังฟุกเชื่อมติดนะครับ จะเชื่อมติดทั้งหมด หก จุดนะครับ หัวกลางท้ายทั้งสองฝั่งของโครงเหล็กเช็คอีกฝั่งให้เสมออีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยใช้กลางเสาเป็นหลักใช้สเก็นหรือ ยูแคม คล้องเข้าไปก่อนนะครับ ทดลองนั่งแล้วครับช่างยา ถ้าไม่เสมอกันก็สามารถขยับโซ่ได้ครับ เพราะว่าโซ่สองข้างนี้จะเท่ากัน ต่อมาเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ยึดไม้พื้นสำเร็จนะครับ สว่านสองตัวแล้วก็หัวสำหรับขันตะปูเกลียว ตะปูเกลียวไว้สำหรับยึดไม้พื้นกับชิงช้านะครับ แล้วก็ดอกสว่านไว้คว้านรูเก็บหัวน็อต จะใช้ไฟเบอร์นะครับ ตัดไม้พื้นสำเร็จเหล็กกล่องยื่นเข้ามาข้างในครับ เราก็จะต้องบากไม้พื้นสำเร็จครับ เพื่อจะให้พอดีกับเหล็กกล่องที่ยื่นออกมานะครับไม้แผ่นพื้นจะยาว สาม เมตรนะครับ กว้าง สามสิบ เซนนะครับความกว้างของชิงช้าอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ ไม้พื้นอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับ ความกว้างก็ต้องใช้ สอง แผ่นคู่นะครับเรียบร้อยครับ หนึ่งแผ่นก็สามารถเข้าได้สนิทดีครับ รอยที่บากต้องวัดให้ดีนะครับแผ่นที่สองก็วัดจากตัวชิงช้าได้นะครับ ใช้ฉากขีดต่อออกมาเลยครับ แล้วก็บาก บริเวณที่พักแขนด้านหน้านะครับที่นั่งชิงช้าเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของพนักพิงด้านหลังนะครับ ของชิงช้า สามารถทาบวัดกับตัวชิงช้าได้นะครับ แล้วก็ใช้ลูกหนูตัด เริ่มลองประกอบดูขั้นตอนต่อไปก็จะยึดไม้พื้นสำเร็จกับโครงชิงช้าโดยใช้ตะปูเกลียวนะครับ ใช้ตะปูเกลียวเจาะเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ถอนออกมา คลายออกมาก่อน ใช้สว่าน แปด มิลครับ ขยายรูตะปูเกลียวช่วงบนนะครับ เพื่อจะฝังหัวตะปูเกลียวลงไปในเนื้อไม้ ไล่ฝังตะปูเกลียวตามจุดต่างๆนะครับ หัวตะปูเกลียวก็จะจมลงไปในเนื้อไม้ลักษณะนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับ ใครชอบก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ